เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญพระบางชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำน้อยของวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำน้อยส่วนรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกครับ
ถอดดิ ถอดเถอะ
โอ้ไม่ร้อน
ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดสีม่วงด้านหลังเป็นหลวงพ่อพระโรจน์เจ้าวาดครับที่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ครับออกเหรียญเลื่อนรุ่นแรกเมื่อสงกรานต์ครับ ลงน้ำมันชาตรีร้อยเช่นเดียวกันนี่เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนฐานะเลื่อนการค้าเลื่อนการขายให้เจริญรุ่งเรืองพิมพ์เสมาครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนมีเนื้อเงินแท้กับเนื้อทองแดงเชิญได้ครับ อยู่ด้านนี้ ส่วนรุ่นนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งครับ มีกิ่งเพชรจะกลับร้ายกลายเป็นดีกับกิ่งพุทธชินราชนะครับนี่กิ่งเพชรจะกลับร้ายกลายเป็นดีครับนี่กิ่งพุทธชินราชครับแต่พระกิ่งจะมีเลขกำกับไว้ให้ทุกองค์ครับ เลือกเลขได้ครับพระกิ่งเชิญด้านนี้ครับเลือกเลขได้ครับ สำหรับพระกิ่งเชิญด้านนี้นะครับ มีแค่สองพิมพ์นี่สร้างวิหารชั้นร้อยพิมพ์เก้าบาทเชิญด้านนี้ครับรับเหรียญหลวงพ่อทวดหมดเวลา ได้ลงนามถวายพระพรเชิญด้านโน้นครับแต่นี่อย่าลืมนะครับพิมพ์ใหญ่ครับ ปล่อยปลาครับปล่อยปลาครับเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
ฟ้า
เพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับแม่แห่งชาติและพ่อแห่งชาติคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดวงครับปล่อยพันปลาครับที่วัดห้วยมงคลครับในวันที่สองพฤศจิกายนที่ลำเรื่องด้านล่างครับนี่ร่วมบุญปล่อยปลาเป็น เป็นพระราชกุศลให้กับพ่อหลวงแห่งชาติและแม่แห่งชาติตามกำลังศรัทธาท่านหยอดตู้ไปจะมีเสียงพระท่านจะให้พรท่านครับให้พรท่านหยอดตู้ไปได้
ได้ละ เก็บท่านได้ด้วย
นี่ครับ เสียงพระให้พรครับหยอดตู้ไปครับหยอดพันชาครับเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเพื่อเป็นพระราชกุศลครับให้สองพระองค์ได้ไหนจากกระทรวงเลยสองพระองค์พระราชกุศลเชิญด้านโน้นว่านชุดรักครับกับหมอนสีครับ
แสบมาก
พระกิ่งนั่นครับด้านโน้นผู้หญิงด้านนั้นแหละครับพระกิ่งนะครับมีกิ่งเพชรจะกลับร้ายกลายเป็นดีครับเลือกเลขได้ครับพระกิ่งนะครับจะเหลือเลขอะไรบ้างนะครับพระกิ่งท่านดูได้ครับร้ายกลายเป็นดีนะครับนี่ครับมีเลขให้เลือกพระกิ่งเชิญด้านนี้นี่เพชรจะกลับร้ายกลายเป็นดี